ใจนักสู้ โค้ชอ๊อดชมสปิริตลูกยางไทย ประเดิมศึก VNL แพ้โปแลนด์อย่างสูสีทุกเซต โค้ชอ๊อดเปิดใจหลังลูกยางสาวไทยพ่ายโปแลนด์ 0-3 เซต ยกย่องสปิริตลูกทีม ชี้แต้มที่ได้มาจากฝีมือล้วนๆ บรรยากาศทีมดีเยี่ยม พร้อมเดินหน้าปรับปรุงสู้เกมต่อไป การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 VNL 2025 นัดแรกของทีมชาติไทย เปิดฉากอย่างเข้มข้น เมื่อสาวไทยลงสนามพบกับทีมแกร่งอย่างโปแลนด์ และแม้ผลการแข่งขันจะจบลงด้วยการพ่ายแพ้ 0-3 เซต 22-25 24-26 22-25 แต่ฟอร์มการเล่นของนักตบลูกยางสาวไทย เรียกเสียงชื่นชมได้อย่างมาก โดยเฉพาะจากโค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตะเทียงไกร หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมไทย หลังจบการแข่งขัน โค้ชอ๊อดได้เปิดใจกับสื่อ โดยยอมรับว่าโปแลนด์เป็นทีมที่แข็งแกร่งและเล่นได้ดีมาก ผู้เล่นมีทั้งพละกำลัง ความสูง เทคนิค และความฉลาดเฉียบคมมากขึ้นกว่าที่เคยเห็นในปีที่ผ่านมา ผู้เล่นของโปแลนด์ที่ลงมาได้แสดงศักยภาพและขีดความสามารถอย่างสูงในการเล่นวอลเลย์บอลในสไตล์ของเขา ทั้งการเสิร์ฟที่รุนแรง การตบที่หนักหน่วง แล้วก็ฉลาด ปีนี้ดูเขาเล่นฉลาดขึ้นเยอะมาก แม้จะพ่ายแพ้ แต่โค้ชอ๊อดก็กล่าวชมลูกทีมไทยอย่างเต็มที่ โดยเน้นว่าแต้มที่ทีมไทยได้มา ไม่ได้มาจากความโชคช่วย เราไม่ได้แต้มมาจากฟลุกๆเลย เราได้แต้มมาจากฝีมือล้วนๆ ต้องสร้างเกมเองทุกแต้ม แมตช์นี้นักกีฬาของเราก็ยังมีสปิริต มีไฟในการสู้ดีมาก ใช้เทคนิคอย่างเต็มที่ และทีมเวิร์กก็ดี ทุกคนยังมี passion อยากจะชนะ มีการให้อภัยกันและกัน เสียดายแต่ไม่เสียใจ เราเล่นในเกมของเราและเล่นอย่างสนุก วันนี้ก็อยากจะชนะเหมือนกัน แต่สิ่งที่เห็นจากลูกทีมคือทัศนคติที่ดีมาก โปรแกรมนัดถัดไป 5 มิถุนายน เวลา 14 นาฬิกา ไทยพบเบลเยียม